ข้างเลยไม่ได้เหรอแบบบรรยายเอาแบบไม่ต้องให้เห็นหน้า ต้องเห็นหน้าด้วยไหม
จริงๆอยาก
ครับเมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียนนะครับนักเรียนจะตั้งแถวนะครับในลักษณะนี้นะครับเพื่อเดินเข้าแถวเพื่อเดินเข้าโรงเรียนเอาใหม่ <laughs> เมื่อนักเรียนเช็คชื่อเสร็จแล้วนักเรียนจะไป ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เอาใหม่ <laughs> เมื่อนักเรียนล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เสร็จแล้วนักเรียนจะมาทำการสแกนบัตร ซึ่งการสแกนบัตรโรงเรียนของเราใช้ระบบอะไรนะ <laughs> แนวการปฏิบัติการขึ้นอาคารเรียนนักเรียนจะทำการล้างมือ <laughs> ลืมสำหรับการปฏิบัติงานของคณะครูและบุคลากร เมื่อขึ้นอาคารเรียน จะทำการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนเข้าห้อง ปฏิบัติการทุกครั้ง
มองแต่ศอกไงแล้วไม่ได้ยื่นมือ มีแล้วก็บ้านมีแต่สเปซ
ครูบีตั้งแต่คนแรกแล้ว